สวัสดีครับพบกับ Xiaomi Smart Band เจ็ด นะครับ เป็น Smart Band ที่สเปคดีมากนะ ทั้งเรื่องของการแสดงผลที่ดีขึ้น ออปชั่นครบ GPS ในตัวสายว่ายน้ำได้ และที่สำคัญคือไม่แพงนะครับ เพียง สองพัน นิดๆเท่านั้นเอง ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับอุปกรณ์ในกล่องต่างๆ ค่อนข้างครบนะครับ มีสายชาร์จ ซึ่งเป็นแบบ Magnetic นะครับ มีคู่มือการใช้งานให้แล้วก็มีตัว Smart Band บรรจุถุงแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่า Smart Band เนี่ยตัวเรือนค่อนข้างบางทีเดียวนะครับ บางแค่ สิบเอ็ด มิลลิเมตร น้ำหนักแค่ ยี่สิบจุดห้า กรัม เบามากๆนะครับ และสายเนี่ยเป็น ที พี ยู ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะ ก็ทำการ กดสลักและก็ดึงออกมาเลยนะครับ แบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองนะครับ เซ็นเซอร์ในตัวครบนะครับ วัด เอช อาร์ วัด เอส พี โอ ทู ได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย การชาร์จก็คือชาร์จแบบ magnetic ปกตินะครับ ก็คือแปะแล้วก็เสียบชาร์จ ยู เอส บี ได้เลยนะครับ เมื่อชาร์จแล้วก็จะมีหน้าจอขึ้นมาให้คุณต่อแอปพลิเคชันของ Mi Fitness ซึ่ง Mi Fitness เนี่ยก็จะเหมือนกับ Smart Watch นะครับ ก็จะมีหน้าแดชบอร์ดอย่างที่เห็นเนาะ มันก็แสดงผลค่อนข้างละเอียดมากนะครับ ทั้งพวกค่าต่างๆที่ วัดมาได้ในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างพวก อย่างการนอนเนี่ยมันบอกหมดเลยว่าคุณนอนกี่ชั่วโมงนะครับ คุณภาพการนอนเป็นยังไง รวมถึง เอช อาร์ แล้วก็ เอส พี โอ ทู Blood Oxygen ระหว่างการนอนด้วยนะครับ ก็บอกแบบละเอียดเลย เช่นเดียวกับ เอช อาร์ นะครับ ที่ คุณใส่ Smart Band เนี่ย มันจะวัดให้ทั้งวันเลยครับ มันก็จะบอกอย่างละเอียดเลย พร้อมกับ เอส พี โอ ทู หรือ Blood Oxygen เหมือนกันนะครับ ก็คือวัดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน การตั้งค่าต่างๆก็ทำผ่าน แอปพลิเคชันได้เลยนะครับ พวก Band Display เนี่ยที่มีเป็นหน้าปัดต่างๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ดาวน์โหลดเพิ่มได้นะครับ ก็มีให้เลือกเยอะและฟรีด้วยอันนี้ชอบมากๆนะครับ เพราะหน้าปัดฟรี นอกจากนี้ก็มีพวกการตั้งค่าต่างๆ อย่างแอป Noti นะครับ ที่สามารถ push จากทั้ง Android แล้วก็ iOS ได้นะครับ รวมถึงพวกการตั้งค่า เอช อาร์ หรือ เอส พี โอ ทู ที่ผมบอกไปแล้วว่าสามารถวัดได้ทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่แบตมันจะเปลืองนิดนึงนะ แล้วก็มีการอัปเดตอะไรต่างๆ ซึ่งทำผ่านแอปได้หมดเลยเช่นกัน มาดูตัวเรือนครับ อย่างหน้า Watch Face เนี่ยก็จะเห็นว่าบอกค่อนข้างละเอียดนะครับ ทำการ swipe นะครับ ขึ้นบนซ้ายขวาเพื่อบังคับนะครับ ก็จะมีเมนูการใช้งานต่างๆเนาะ อย่างที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นแบบ list นะครับ แล้วก็มีแบบไอคอนอย่างนี้นะ มีแบบมีบอกเลยว่าแดชบอร์ดในแต่ละวันคุณทำอะไรบ้างนะครับ นับก้าวเดิน อ่า อัตราการเผาผลาญอะไรต่างๆนะครับ โหมดการออกกำลังกายมีมากกว่า หนึ่งร้อย โหมดนะครับ ทั้ง Indoor Outdoor นะครับ ใส่ว่ายน้ำได้ แล้วก็มีโหมด training ด้วยนะ สำหรับใครที่ เฮ้ย ฉันไม่รู้จะออกกำลังออกกำลังกายยังไงนะครับ เขามีเป็นคอร์ส training ให้เลยว่า อ่ะ คุณต้อง warm up กี่นาทีนะครับ ออกกำลังกายเต็มที่กี่นาทีต้อง cool down กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะใช้งานได้ค่อนข้างละเอียด แล้วก็มีการวัดรอบเดือนด้วยนะครับสำหรับสาวๆเนาะที่จะต้องอามีวันนั้นของเดือนนะครับ แล้วก็มีอื่นๆเนาะการตั้งค่าอย่าง Display เนี่ยก็สามารถปรับ brightness ได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ รวมถึง always on display ด้วย ตัวรุ่นนี้ก็แสดงผลภาษาไทยได้ค่อนข้างดีนะครับ เต็มจอแล้วก็แสดงผลได้มากกว่าเดิม เช่นเดียวกับ widget เนาะสามารถแสดงผลได้เลยและมีเปลี่ยนได้ตามต้องการนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็สามารถใช้ลั่นชัตเตอร์กล้องได้ด้วยนะครับ รองรับทั้ง Android iOS เลยก็คือมันจะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนั่นเอง แล้วก็มีฟีเจอร์ Find Phone นะครับ วางเครื่องไว้ตรงไหนไม่รู้ก็สามารถให้มันส่งเสียงเตือนได้เนาะก็เป็นกิมมิคที่น่าจะใช้งานได้จริงนะครับ ผมลองไปใช้เดินห้างวิ่ง แล้วก็เอาไว้ออกกำลังกายทั่วไปนะครับ ก็พบว่าใช้งานได้ดีเนาะเรื่องของการสวมใส่เนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าเกะกะหรือแพ้อะไรนะครับ การแสดงผลก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ อย่างผมเล่นตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะแสดงหมดเลยว่า heart rate เท่าไหร่ step นับก้าวเท่าไหร่ เผาผลาญแคลอรี่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นการเดินเนี่ยมันจะจับ พี พี เอส ให้ด้วยนะ ก็จะระบุค่อนข้างละเอียดพอสมควรเลยนะครับ ในเรื่องของข้อมูลต่างๆเนาะสามารถ tracking ได้ในแอปนะครับ ภาพรวมของ Xiaomi Smart Band 7 Pro ก็เป็น Smart Band ที่ค่อนข้างครบมากนะครับ คือไอ้รุ่นเล็กอ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่รุ่นนี้เนี่ยค่อนข้าง perfect เลยในเรื่องของการสวมใส่แบตเตอรี่นะครับ GPS ในตัวการแสดงผลข้อมูลที่มากกว่านะครับ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ รองรับทั้ง Android iOS นะครับ มีแอปพลิเคชันต่างๆ ค่อนข้างครบ เปลี่ยนสายได้เองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันวัด ด้านราคาเนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และวันที่ ห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมเหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ สวัสดีครับ